สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ตัวระดับน้ำเลเซอร์นะครับ เอาไว้ ทำงานพวกที่ใช้การวัดระดับ แล้วก็ต้องการความเที่ยงตรงเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องใช้บักเต้าตีเส้นแล้วครับ เราใช้ตัวนี้ ยิงเส้นได้เลยนะครับ รัศมีทำการตัวนี้ค่อนข้างยาวนะครับ ได้ยิ่งถ้าเราลากถอยหลังมาจากพื้นที่เราวัดยิ่งไกลเส้นแนวตั้งก็จะยิ่ง สูงยาวขึ้น ครับ สามารถทำได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ตัวนี้ สามารถเล็งได้นี่นะครับ ถ้าเรายกตัวนี้ให้สูงขึ้นเราก็จะเห็นว่ามัน สามารถวัดระดับเนี่ยด้านข้างได้เห็นเส้นด้านข้างนะครับ มีใช้งานได้หลากหลายครับ ต้องเอาไป DIY ดัดแปลงดูนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นระดับน้ำมุมฉาก ตัวนี้เหมาะสำหรับ วัดแนวปูกระเบื้องนะครับ จะเห็นว่าเส้นแนวตั้งจะไม่สูงไม่ยาวเท่าของตัวเมื่อกี้ นี่จะเหมาะที่จะเป็นแนวระนาบมากกว่าแนวนอน ครับสังเกตนี่นะครับ เราเล็งเส้น นะครับ เราเห็นเส้นยาวตามแนวระนาบ แล้วก็อีกตัวอีกความสามารถหนึ่งก็จะมีจุกยางอยู่ที่ด้านหลังนะครับ สามารถที่จะดูดติดกับ ผนังเพื่อวัดระดับได้ แต่ผนังควรจะเป็นผนังที่เรียบนะฮะ อันนี้พอดีเป็นผนังไม้มันดูดไม่ติด ครับ เอาไว้เล็งพวกการติดกรอบรูป ติดปลั๊กไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ